Two, three.
My darling, I love you, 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 I love you.
การพัฒนาทักษะอาชีพของโรงเรียนบ้านโนนบอนคำล่าประชานุเคราะห์ เป็นการร่วมมือกันระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมการเลี้ยงปลา ประกอบไปด้วย ปลาดุก ปลาหมอ ปลานิล กิจกรรมการเลี้ยงหมู
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเพียวอีกครั้งแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลย เพราะว่าไปฝังตัวอยู่แต่กับเพจนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำคอนเทนต์ใน YouTube แล้ว แล้วก็เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ได้ลงคลิปวิดีโอการพัฒนาทักษะอาชีพไป แล้วทำง่ายๆด้วยโปรแกรม CANVA ก็มีหลายคนที่สนใจว่า เอ๊ะ ทำยังไงให้น่าสนใจแล้วก็ง่ายขนาดนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ คุณครูเพียวเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะรู้ว่า CANVA เนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไลด์นำเสนอเอ่ย แบนเนอร์ หรือ worksheet คือสามารถทำได้เยอะมาก แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงสไลด์การนำเสนอนะคะ แล้วทุกท่านก็คงจะรู้ว่าใน CANVA เนี่ยมีเทมเพลตไว้เยอะมากๆ ให้ทุกคนได้เลือกใช้กันนะคะ ให้เหมาะกับงาน ทีนี้ถ้าทุกคนเลือกแล้ว แล้วทุกคนก็ได้ตกแต่งใส่ข้อมูลของตัวเองเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเริ่มกระบวนการทำวิดีโอค่ะ ทีนี้พูดก่อนว่าจริงๆแล้วน่ะวิดีโอเนี่ยสามารถทำได้ใน CANVA ได้เลย แต่มันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าถ้าเราจะใส่เสียงบรรยาย เราจะไม่ได้เสียงดนตรีประกอบ มันสามารถเลือกใส่ได้แค่เสียงเดียวตรง Element ตรงนี้ค่ะ ใส่ Audio เนี่ยได้แค่อย่างเดียว ต้องเลือกมาสักอย่างว่าจะใส่เสียงประกอบฉาก หรือว่าจะใส่เสียงบรรยาย แต่ถ้าเราต้องการทั้งสองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงบรรยายและเสียงประกอบฉาก ให้วิดีโอมันครบถ้วนสมบูรณ์ เราก็ต้องมีการประยุกต์ใช้ร่วมกันกับโปรแกรมตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็น Adobe Premiere Pro Sony Vegas หรือแม้กระทั่งการตัดต่อในมือถือไม่ว่าจะเป็น KineMaster เอ่ย InShot เอ่ย อันนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการที่เรานั้นจะให้ความสำคัญกับ เสียง บรรยายเสียงของเราก่อนนะคะ ว่าเราต้องการวิดีโอจาก Canva เนี่ยสไลด์หนึ่งเนี่ยใช้เวลากี่วินาทีนั่นเอง คุณครูเพียวจะเปิด โปรแกรม Adobe Premiere Pro นะคะที่ครูเพียวได้ใช้ในการตัดต่อซึ่ง คนอื่นอาจจะไม่ได้ใช้โปรแกรมตัดต่อนี้อาจจะใช้ที่ง่ายกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วก็ไปที่ New Project ค่ะแล้วก็ตั้งชื่อ Test แล้วก็กดโอเคเช็คก่อนว่า Setting โอเคหรือยังเพียวก็โอเคแล้วกดโอเค แล้วก็จะได้ หน้าต่างว่างๆมานะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อาจจะได้มาแบบนี้นะคะนี่คือ Adobe Premiere Pro ของครูเพียว โดยที่ยังไม่มีอะไรเลยทีนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ที่ต้องยัดเข้าไปก่อนเลยก็คือ เสียงบันทึกของเรานะคะ เดี๋ยวครูเพียวเอาเสียงเข้ามาก่อน เสียง ก็โยนเข้าไปโยนเข้าไปแบบนี้นี่เสียงมาแล้วค่ะ เราอาจจะกดเทสฟังก่อนก็ได้
การพัฒนาทักษะอาชีพของโรงเรียนบ้านโนนบอนคำล่าประชานุเคราะห์
ซึ่ง ทำไมถึงอยากที่จะแนะนำให้มีการใช้โปรแกรม ตัดต่อข้างนอกเพราะว่าเราสามารถตัดแล้วต่อเสียงได้เลยถ้าเสียงเรายังไม่โอเคเราก็สามารถตัดได้ตรงนี้นะคะสมมุติเนี่ย มันมีเสียงรบกวนตรงวินาทีแรกใช่ไหมคะ เสียง หายใจเข้าแรงมากเราก็สามารถ ตัด ส่วนที่ไม่ต้องการออกเลยนะคะ แล้วก็ลบออกแบบนี้ แล้วก็เลื่อนมาแบบนี้ได้ค่ะ โอเคทีนี้ เข้าสู่การ ทำ วิดีโอนะคะการเอาวิดีโอจาก Canva มาใส่ในโปรแกรมตัดต่อมาดูกันนะคะ เรามาดูก่อนว่า เสียงเราเนี่ย ต้องใช้กี่วินาทีเราจะได้ไปตั้งค่าใน Canva มาฟังก่อนนะคะ
การพัฒนาทักษะอาชีพของโรงเรียนบ้านโนนบอนคำล่าประชานุเคราะห์
เราใช้เวลา 5 วินาทีนะคะเราก็กลับไปที่โปรแกรม Canva กัน ไปที่ เว็บไซต์ Canva 5 วินาทีตรงนี้เขาปรับไว้ 5 อยู่แล้วสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือหลังจากที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วคุณครูต้องมาดูที่ Animate ค่ะหรือภาพเคลื่อนไหวนะคะการเคลื่อนไหว ครูก็เลือก ว่าจะให้มันเคลื่อนไหวแบบไหนนะคะตามใจชอบเราเลย แล้วก็พอเลือกได้แล้วนะคะครูเพียวเลือกแบบนี้ Photo Zoom สมมุติไม่เลือกถ้าไม่เลือกมันจะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคนขึ้นเป็น Animate แบบนี้นะเป็นรูปวงกลมซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วเลือกเป็น Photo Zoom แล้วเมื่อกี้ ช็อตแรกอะเราต้องการแค่ 5 วินาทีใช่ไหมคะช็อตนี้แหละ การเปิดหัวข้อการพัฒนาทักษะอาชีพ หรืออยากให้มันยาวกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวลองพาทำดูนะ 5 วินาทีมันน้อยไป อยากให้มันเยอะให้มันนานขึ้นเป็น 7 วินาทีได้ไหม ได้นะคะ 7 วินาที จากนั้น กดไปที่ดาวน์โหลดค่ะตรงนี้ แล้วก็ เลือกแค่อันแรกก่อน ติ๊กอันนี้ออกให้หมดก่อน แล้วติ๊กเพจ 1หรือเพจแรกนะคะ กด done แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ แล้วรอนะคะ โอเคค่ะ มันได้มาแล้วนะ ทีนี้เราก็จะเอาวิดีโอที่เราดาวน์โหลดนะคะ ไปใส่ใน Premiere Pro โดยการลากเข้ามาเลยค่ะ ลากเข้ามาเลยนะคะ ดาวน์โหลดเป็นสไลด์ปัจจุบันค่ะ อันนี้ ปึ๊บ ลากเข้ามาแล้ว ลองดูนะคะทีนี้
การพัฒนาทักษะอาชีพของโรงเรียนบ้านโนนบอนคำล่าประชานุเคราะห์ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง
ทีนี้ เราจะมาทำสไลด์ที่2 ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ วินาทีนี้ ถึง
ผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่
ตรงนี้ค่ะ ถึง วินาทีที่ 15 เมื่อกี้ 7 ใช่ไหมคะ ก็นับไปให้ถึง 15 ค่ะ เป็น 8 8 วินาทีสัก 8 วินาทีดู แล้วก็ไป กลับไปที่สไลด์ที่ 2 ค่ะ เป็นการร่วมมือกัน ก็ตั้งค่าโดยการใส่ animate ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืม animate ด้วย มันจะได้เป็นวิดีโอที่สวยงามนั่นเอง ส่วนตัวการ์ตูนเนี่ย ครูเพียวก็เอามาจาก Element นี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือ เทคนิคเลย เราพูดถึงคุณครูและนักเรียน เราก็ search คำว่า student teacher อย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกตัวการ์ตูน คลิกเข้ามา มันก็จะเล่นให้เราตลอดเวลาแบบนี้นะคะ มันก็เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน กลับมาตรงนี้ค่ะ เราก็จะทำการตั้งค่าโดยการคลิกที่พื้นหลัง แล้วก็ ตั้งค่าเป็น 8 วินาทีใช่ไหมคะ 8 วินาที จากนั้น กดดาวน์โหลดค่ะ ไปเลือก เป็น MP4 นะคะ อย่าลืมนะคะ บางคนมันจะกลับไปที่ PDF ตลอดนะคะ แต่ตรงนี้ครูเพียว กด Save Download Setting ไว้ มันก็เลยยังอยู่วิดีโออยู่เนาะ ทีนี้ก็เลือกเป็นสไลด์ที่ 2 หรือเพจที่ 2 นั่นเอง กด Done แล้วก็ดาวน์โหลดค่ะ โอเค มาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำการเอาวิดีโอที่เราโหลดมาเป็นสไลด์ที่2เนี่ย มาต่อท้ายเลย ไม่ต้องทำอะไรค่ะ แค่ต่อท้ายเฉยๆ นี่มาแล้ว เอามาต่อท้ายเลย ลากมาปุ๊บ วาง ลองเล่นดู
กันระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน
มีความผิดพลาดตรงนี้นะคะ ทำไมมันไม่เป็น 8 วินาทีเอ่ย เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะคะ ทำไมมันไม่เปลี่ยน ครูเพียวไม่ได้กด Enter ก่อน กดดาวน์โหลดใหม่นะคะ อันนี้ก็จะมีข้อผิดพลาดตรงนี้ก็คุณครูก็สามารถ กลับมาแก้ไขแล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งได้เลยนะคะ บางทีอาจจะ คิดว่า เอ้า เราทำผิดไปตรงไหน ถ้า มันไม่ได้เวลาตามที่เรากำหนด เราก็สามารถกลับมาแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ ตรงเวลานั่นเอง การตัดต่อวิดีโอแล้วก็การใส่เสียงเนี่ย เรื่องเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ 8 วินาที โอเค อันนี้เราก็ทำการคลิกแล้วก็ delete ออกไปเลย แล้วก็ลากอันใหม่เข้ามานะคะ มาดูซิ อยู่ตรงนี้นะคะ ลากเข้ามาปุ๊บ เนี่ย มันก็ถึงวินาทีที่ 15 แล้วนะคะ
ระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมการเลี้ยง
ทีนี้เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ว่า สไลด์ไหนมันตรงกับ สคริปต์ช่วงไหน ดูที่เวลา ดูที่เวลาแล้วก็ไปกำหนดวินาทีใน Canva จากนั้นก็เอามาวางต่อ ต่อ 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 ต่อกันนะคะ ทีนี้ จะมาพูดถึงการใส่เสียงซ้อนกัน นะคะ จะมาพูดถึงการใส่เสียงซ้อนกัน โอเค อันนี้คือคลิปวิดีโอที่ครูเพียวได้ทำแล้วเห็นไหมจะสังเกตว่า มันต่อ ต่อ ต่อกันใช่ไหมคะนี่ไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากเลย ก็แค่เอาวิดีโอจาก Canva มาต่อกัน ให้ตรงตามกับสคริปต์ด้านล่าง อันนี้คือช่องสคริปต์นะคะ ตรงนี้ นี่ก็สคริปต์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ข้างล่างเนี้ยเป็นเสียง บรรเลง มาดูกันนะคะ เสียงบรรเลง ก็มีความสำคัญทำให้วิดีโอของเรามันน่าสนใจ ถ้ามันมีแต่เสียงพูด อาจจะ ไม่มีอะไรที่ ทำให้ผ่อนคลายหรือดึงดูดความสนใจ ได้มากกว่านะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีเพลงประกอบบ้างบางที ทีนี้ ครูเพียวจะลบออกก่อน แล้วจะพาใส่ใหม่นะคะ ตรงนี้เป็นเสียงบรรยายเนาะทุกคนเห็นไหม เราจะทำการเอาเสียง เข้ามา ดาวน์โหลดเสียงมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ ลากมาวางเลย แล้วก็ได้แบบนี้ สิ่งสำคัญของเสียงประกอบคือทุกคนนะคะ ต้องอย่าทำให้เสียงบรรเลงมันดัง ควรจะทำให้มันเบานะคะ แต่อาจจะดังได้ตอนเปิดคลิปหรืออะไรก็ว่าไปนะคะครูเพียว มันจะมีตรงนี้ ตรงนี้จะไม่ใช้เสียงบรรเลง แล้วก็ลากคลิปมาว่า จะให้เสียงบรรเลงตรงที่
การพัฒนาทักษะอาชีพของโรงเรียนบ้านโนนบอนคำล่า
สไลด์แรก ตรงนี้นะคะ ก็ลากมา คิดว่าอยากให้มันเริ่มตรงไหน แล้วก็ลดเสียงอันนี้คือการลดเสียงของโปรแกรมPremiere Pro นะคะ ตรงเส้นตรงกลางเนี่ยสามารถลดได้เป็น จะให้กี่เดซิเบลก็ว่าไปนะคะ ลดมาแล้วก็ลองฟังดูค่ะ
ประชานุเคราะห์ เป็นการร่วมมือกันระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมการเลี้ยงปลา ประกอบไปด้วย
ประมาณนี้ค่ะ ยากไหมคะ แล้วก็กด Save ค่ะ ไปที่ไฟล์ Export Export แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ แล้วก็กด Export ตรงนี้นะคะ นี่ตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้กด Export กลับมาที่ Canva นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำไมครูเพียวถึงไม่แนะนำให้ทำใน Canva จบใน Canva เพราะว่า เสียงเนี่ย ตรงเนี้ย ใส่ได้แค่เสียงเดียว มาดูกัน สมมุติจะเอาเสียงนี้เป็นเสียงบรรเลง Happy Visiting Ukulele เนี่ยใช่ไหมคะ กดเลือกมาปุ๊บ มาแล้ว แล้วก็ทำให้มันเป็น เสียงประกอบเบาๆ แล้วทีนี้เราต้องการที่จะทำให้ เสียงที่อัดมาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวลองทำให้ดูนะคะ มันจะเกิดผลอะไร ครูเพียวก็อัปโหลดมาแล้วแหละ แล้วก็เลือก มาวาง เนี่ย มันก็แทนเลย
การพัฒนาทักษะอาชีพ การพัฒนา
แล้วมันก็ไม่สามารถกด edit อะไรได้เลยนะคะ ใน Audio เนี่ย ไม่มีสิทธิ์ตัด ไม่มีสิทธิ์ต่อ เสียงที่เราไม่ต้องการ เสียงรบกวนเนี่ยไม่มีการได้ตัดอะไรเลย เพราะฉะนั้น อยากแนะนำให้ทุกคนไปทำให้จบในโปรแกรมตัดต่อค่ะ อาจจะมีความยุ่งยากขึ้นมาหน่อย แต่ก็ ทำให้งานมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะสามารถใส่วิดีโอ เราสามารถเอาพื้นหลังจาก Canva เนี่ยครูเพียวจะเอาให้ดูนะคะ สมมติในสไลด์นี้นะ ซูมให้ดู อันนี้คือ layer ของพื้นหลังสีขาวน้ำเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือวิดีโอ ตรงนี้คือวิดีโอ ตรงนี้คือ พื้นหลัง มาดูว่ามันเป็นยังไงนี่พื้นหลังเห็นไหมคะ พอใส่วิดีโอเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีความ
เรียนเป็นสำคัญ เชื่อมโยงกับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
น่าสนใจมีลูกเล่นขึ้นมานะคะ
อยู่บนพื้นฐานความเชื่อ
เพราะมันสามารถซ้อนกันได้หลายๆ layer ได้นะคะ เห็นไหม เอาภาพมาใส่ก็ได้นะคะ
และนักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุข
นี่ โอเคค่ะ อาจจะพูดเร็วไปหน่อย เพราะว่าไม่อยากให้วิดีโอมันใช้เวลานาน ถ้าครูเพียวพูดเร็วไปก็คุณครูสามารถไปตั้งค่าได้ใน YouTube กำหนดเวลาให้หน่วงเวลาสักหน่อยนะคะ อาจจะเป็น 0.5 ให้มันช้าลงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ พอแค่นี้ก่อน ถ้าคุณครูมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเพียวมาอ่านแล้วก็จะมาตอบนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ